อะไรอัดโพลิ
อันอัน
บายยูนิตอ้าวโดนกดไปแล้วไม่เป็นไร
อันละสองร้อยยี่สิบสามนะพี่พี่อย่าไปซื้ออันละสองหมื่นห้านะมันตั้งกันตีน สองร้อยยี่สิบสามถูกสุดแล้วตอนนี้ต้องดึงแล้วแม่งเหลือสองอันสุดท้าย เพราะไม่มีขายอีกแล้วอ่ะอันนี้มันแต่เก็บต้องเก็บ เพราะว่าบวกวิ่งหนึ่ง เป็นซอมบี้อันเดียวที่บวกวิ่งในเซิร์ฟอะ
ใช่เหรอ
เออผมซื้อเลยผมผมแบบเปลี่ยนหน่วยมาพียูอ่ะ สยามผมของเต็มเลยเอาไปเล่นแบบแปดแปดอะไรชุดฝึกอะ
จงขัดขวางการหลบหนีของศัตรู
ทีนี้ผมผมไม่เล่นห้าห้าผมเล่นตัวพียูเลย ผมซื้อใส่พียูผมอีกอะ
ตั้นไวหนึ่ง
อุโมงค์ข้าม แฟดผมพี่แฟดผม
เจอโอ้ย ไม่ ตาแดงมาเลยเฮียซ้ายสอง เดี๋ยวไปซื้อก่อนอ่ะโจเล่นไปก่อนนะเดี๋ยวไปซื้อก่อน อ้าว คุกกี้อีกแล้วกูไอสัตว์เอ้ย
ให้พี่ทำนายการไฟฟอกไฟฟอก
มันจบยังเนี่ยทำไมมันเสียงมันเงียบวะ
ยังยังยัง หนูนาดึงอยู่พี่แชมป์โลกแชมป์โลก พี่เล่นพีทยูได้ไหม
ไม่จะเล่นอันนี้แหละ เปลี่ยนเปลี่ยน
ขอร้อง ขอร้อง เพื่อทีมได้ไหม
แบบแบบซื้อก่อนซื้อก่อน
ไม่ไม่เพื่อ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 ทีมได้ไหมล่ะ
อยากเปลี่ยนแล้วจู อยู่อะไรขนาดนั้นวะ
มันไม่อึดหนาหน่อยพี่อะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
อ่ามันต้องไปเติมก่อนอุ้ย
มันมันได้ได้ไหมล่ะได้ไหม
ถ้ามันไม่อึดอ่ะโจ ถ้ามันเหมือนเดิมอะ
เดี๋ยวผมพาแต่ง
โจเอ้ยเดี๋ยวนี้พี่ใช้ตังค์จะสามแสนแล้วโจเอ้ย
อุ้ย มันมันมันไม่กี่ร้อยมันมันมันไม่ถึงพันพี่ งบประมาณหกร้อยเอง ซื้อสองชิ้นพอที่เหลือก็ไปซื้อเซตเอา โทรมา
ยังฟรีอยู่จัดการช้อปปิ้งอยู่ข้างใน
พอโดนแฟดยาวเลยวะ
เดี๋ยวเราว่ายืนยันการจ่ายเงินเนี่ยนานจังเลยมึง นี่กูตายยังเนี่ย ยังอยู่ไหมเนี่ย
ยัง
เฮ้ย ยังอยู่ว่ะเหี้ย
อยู่ฟรีแป๊บนึง เอาหัวด้วยเอาหัวด้วยไง
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ชุดนี้ทั้งเซตหมดกี่บาทครับ ซองมีดสองร้อย สองร้อยสามสิบ แล้วก็อันไอ้กางเกงเมอร์เซนเนี่ยร้อยห้าสิบ
ยาววิ่ง
ก็เป็น สามร้อยห้าสิบ ได้สามร้อยเจ็ดสิบดิ แต่ว่าหน้ากากเกสันเนี่ยเดี๋ยวก็หมดวันแล้ว หน้ากากเกสันหมดวันก็จบแล้วชุดเราก็ไม่มีอะไรแล้ว
อ่าให้ซื้ออะไรอีกโจอ่ะ สรุปสรุปมันต้องแต่งยังไง พี เอส ยู เนี่ยฮะ ต้องซื้ออะไรบ้างเนี่ยฮะ
ซื้อกางเกงเมอร์เซนกับไลออดโพลิสซองมีด
และไอ้ดากงดากอนไม่ต้องแล้วเหรอ
คองดากอนก็ซื้อแต่เป็นซื้อเดี๋ยวซื้อถาวร เดี๋ยวเพิ่งซื้อถาวรพี่ เพราะว่าไม่เพราะไม่มีขาย
ทำไมอ่ะ เอ่อพี่ซื้อนี่เรียบร้อยละอะไรวะไอ้ Riot Police Bay วันแต่ว่ายังไม่ได้กดใช้
ถูก
ไม่แต่ว่าดากอนมันไม่มีเหรอสรุปคือดากอนมันไม่มีเหรอ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ดากอนพียูมีแต่ว่านานๆทีจะหลุดมา
โอ้โห นานๆทีจะหลุดมาอีก และ Riot Bay วันนี้กูต้องซื้อสองอันปะเนี่ย
พี่จะพี่จะยัด เอส อาร์ จี กับจะยัด พี เอส ยู ได้ไหมอ๋อ
เออ
ถ้าถ้าจะยัดถ้าจะยัดสองหน่วยพี่ซื้อเลยสองอันจบแบบผมเนี่ย
ได้ โอเค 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 ครับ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 
เออเผื่อแต่งเผื่อแต่งเผื่ออยากแต่ง เอส อาร์ จี
ครับครับครับ
ไม่แต่น้องขอให้เล่น พี เอส ยู ได้ไหม
ไปทำร้ายกันอย่างนี้
มันไปยิงพี่วะมันไปยิงฟรีวะ
ปล่อยมันไป กูมาช้อปปิ้งอยู่ เรื่องของมึง และไอ้เหี้ย กด Riot มาก่อนเนาะ หายากใช่ไหมอ่ะ สองร้อยห้าสิบเลย ส่ง เอส เอ็ม เอส มาให้เราเร็ว
Special point.
ซื้อไอ้นั่นมาสองอันละอะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
อืมยัดสองหน่วยเลยถ้างั้นอ่ะ ไปไปหากางเกงเมอร์เซนนะนะใส่พียูโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยหามันหาไม่ยากอยู่แล้วนี่ใช่ไหม
อืมหาไว้ก่อนก็ดีเผื่อมีแต่ซองปืนพก สองอันนี้พอเลยแล้วที่ที่เหลือก็เปิดเซตใส่เอา
สั้นสี่สาม สั้นสาม
ไม่โดนระเบิดผมเลยเอ้ยโอ้โห เฮ้ยโดนระเบิดเหรอวะ
เล่นจบค่อยไปช้อปปิ้งก่อนได้ไหมเฮียให้จบก่อนนี้ทีละเรื่องดีวะ
เฮียทันดิพี่เอาที่แตกเหรอ
แตกไปนานแล้วเปิดตัวแรกเลยกูอะที่กูบอกสั้นสี่อะ
อุ้ย ที่วันทองวะ
ที่แถวโมงเกิดมัน
โดนมาหาผมแล้ว
อะไรวะลองเหรอ
<laughs> พี่ดูผมยิง
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ไม่ได้ดูอ่ะเมื่อกี้ดูตัวอื่นอยู่ช่วยหาอยู่
สิบเอ็ดศูนย์ ชุดเดียวหายเลยอะโดดมาแบบเป๊ะเป๊ะปืด
โอ้โหใครแฟดวะเนี่ยเฮีย จังไร โอ้
โอ้ย
ย
ร้อน
แฝงทีมอะไปแตกในโมงกันอะ
ขอบคุณครับ
ยาวโจ้
หมูอร่อย
โจ้ สั้นเดินหนึ่ง สั้นโมงเดินหนึ่ง โมงไปเกิด
พี่ดูมุมพี่ดูมุม
ครับเห็นแล้วครับ เกิดเราไปยาวตัวครับ
สั้นผม
Point. ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ตรึงตรึงตรึง ตรึง <laughs>
นี่กูเซ็งเลยวะ
พี่ว่าไงพี่พี่ว่าไง
เซ็งเลยว่ะเหี้ย เข้าไปถึงโมงแม่งแฟดแม่งหมดแล้วแต่งหมดแล้วนะเพื่อนแฟดกู
เฮ้ยระเบิดมาสั้นพี่หุย
โอ้โห
หุยอุ้ยฟาร์มาสแล้วไม่ไหวแล้ว เฮียมันโคตรสวยอะพี่เป๋
ไม่ใช่จะไม่ใช่กูเหรอจะใช่กูเหรอฮะเรื่องปกติอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
โคตรเฮียเลยแม่งฟาร์มาสฟาร์มาสแพทเจนเนี่ยอุ้ย หายแล้วเก็บไปหมดแล้ว
สั้นเจ็บตัวสั้นสองสั้นสองสั้นไปเกิดหนึ่ง สั้นยังอยู่แถวสะพานสั้นอีกหนึ่ง สั้นวิ่งสั้นวิ่งเกิดสั้นสองสั้นสอง <laughs> พี่เกก็เกินไป
อุ้ย
อ้าวนี่ไง
ทีมของคุณพ่าย
โอ้ไม่น่าเลย โอ้โห
หัวร้อนหัวร้อนหัวร้อนพี่เกหัวร้อน
โอ้โหแล้ว พี่มันทนายโดดเชิงผมโมโหแล้ว ตากเอาหัว
ซ้ายตัวขวาตัว
ตากตาย ไหวแล้ว
พี่แผงซ้ายแล้วแผงซ้ายแล้วแผงซ้ายแล้ว
ขึ้นแล้วขึ้น พี่ลองมาเบิดผม เดี๋ยวดิ ไปหมดแล้ว ตายฆ่ากว่าเมื่อกี้เอ้ยแฟดเทียอะไรเนี่ย พี่ชนะพี่
หัวยาว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
นี่มันข้าวมาหมันไส้วะ
อ่ะร้อง
วัดยาวของมันไส้แล้วปัด หัวแตก เจ็บ เจ็บเลยพี่ ตาย ตายอีก
<laughs> ร้องแล้วว่ะอย่างนี้ร้องแล้วว่ะ
มันไส้วะแม่งยิงผม
ฟามัดไว้ฟามัดไว้
ไม่มองข้ามไปเลยพี่ ดูเกิดนะ
ยังยังยังเอาเดี๋ยวกลับมาดูกันฮะ กลับมาดูเกิดให้นะครับไม่ต้องห่วงครับโมมันอยู่ครับ
ไม่ ทำไมทำไม แต่ผม
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ไม่สมัครใหม่เล่นไม่ได้ครับต้อง มิลเลตมิลเลตหรือมิลลาดดีอีกันนะเอ้ย ไอดี ต้องยืนยันไอดีก่อน
อืม
เอาชิบหายตกน้ำ เฮ้ย ระเบิด อ่าห้าสี่พี่สั้นพี่สั้นนะ
อื้อหือ
เรียบร้อย เปเปรีบอีกแล้วอะ
กูยังไม่ทันหายขาวเท่าไหร่ลางๆเลย
แม่งวิ่งว่ะ
อาเฉินเจ็บแล้ว ยาวสองตัวเจ็บสองตัวเลยครับ
ผมฟาดเอง เยอะ
อาเฉินเจ็บกับไอ้กะโหลกกะโหลกเนี่ยเจ็บเอออาเฉินตายละของ
ไว้
ไอ้กะโหลกเมื่อกี้เพื่อนยิงไปเยอะอยู่
เสาเสาตัวหนึ่ง ที่รอเลย ตัวนี้เสา เฮ้ย อันนี้ อันนี้
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
หึหึอะไรวะ
อันนี้ มันไส้ผมไปฆ่าเลยนะ ระเบิดอะไรนี้ ขอบคุณครับแสงอย่างนี้ เฮ้ย ตาย
เกิดเกิดเราเมื่อกี้
เกิดเราไปทำอะไรวะ
เมื่อกี้เกิดเราทางยาวอ่ะ
เดี๋ยวนะ
ภารกิจลุล่วง
อ้าวเฮียกูกำลังยิงได้เลย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอ้ เอ้ย ไปแข่งออกตังค์เลย พี่ว่าไงอ่ะ เฮียแม่งขึ้นเลยมันต้องไม่ตายเหรอพี่ โอ้เซ็งว่ะไม่เอาสไนมากล่อมผมนะเดี๋ยว
หัวร้อนหัวร้อน